คือน้องเฮานี่ก็อายุสิบเก้าปี แบบดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในภายในครอบครัวเนาะ
เป็นทั้งเอื้อยแล้วก็แม่ให้น้องเนาะ
แม่น แม่น ก็คือทางน้องนี่ก็พ่อกับแม่ได้เลิกกัน
โดย
อ่า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล โดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็ได้เดินทางพาพี่พาน้องมาหาสาวโสดคือคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยซึ่งสาวโสดผู้นี้แม่นายนภาก็เคยมาหาเพิ่นเป็นเทื่อแรกเทื่อทำอิฐเนาะโดย ซึ่งชื่อเสียงอายุอานามของเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปทักทายสบายดี เข้าไปสอบถามพร้อมกันกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนนี่แหละเนาะโดยอะจังใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาแหน่เด้อเนาะหากว่ามีโฆษณาเด้งขึ้นก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่โดยพอได้มีแรงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดย <laughs> ถ้าหากว่าแม่นายนภานี้ได้เว้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะโดยอะเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็เข้าไปหาสาวโสดกันเลยเนาะไปกันเลยจ้า
ยังอยู่ในวัยเรียนเนาะ อืมๆๆๆดีแล้วหลังหลายเนาะ เราเป็น เจ้าเป็นลูกคนโตบ่
โดย
อ๋อ เป็นลูกคนโตของพ่อแม่เนาะ ก็ส่ำว่าเสาหลัก เป็นเสาหลักในครอบครัวเนาะ อืม อือๆๆ อันนี้ก็คือข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้ซื้อแม่นบ่
โดย
คันว่าเบิดได้ซังล่ะ แม่ส่งเงินบ่ทันจั่งซี้ได้เฮ็ดได้ใด
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน อืม
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยชื่อหยังน้องล่ะ
ชื่อจีน
ชื่อน้องจีนเนาะ อายุจักปีแล้ว
อายุสิบเก้า
โดยอายุสิบเก้าปีเนาะ น้องยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
ออกแล้ว
โอ้ โดย
หมู่
เพื่อนหมู่บ่ อ๋อ เพื่อนเจ้าอยู่ไสซะ
เด้ใกล้ใกล้
อ๋อ ก็ถือว่าตรงข้ามกันเนาะ
โอ้โดย
อ๋อ มาดิ้นบ่ล่ะ อืม บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่
ย้าแล้ว อ๋อ
ออกแล้ว
ออกแล้ว เป็นหยังคือออกนะ
พ่อแม่หย่ากัน
พ่อแม่หย่ากัน อ๋อ พ่อแม่เจ้าหย่ากันแล้วบัดนี้บ่มีผู้ส่งเรียนจั่งซี้บ่ อืม อือๆ พ่อแม่เลิกกันน่ะได้จักปีแล้วล่ะ
ได้สองสามปีแล้ว
อ๋อ ก็ถือว่าเจ้านี่ อ่า กำพร้าพ่อกำพร้าแม่นี่ตั้งแต่อายุ อ่า สิบเจ็ดปีแม่นบ่ อ๋อ อาเจ้าอยู่กับไผซะซุมื้อนี้นะ
อยู่กับน้าสาวแล้วก็น้องกับพ่อเฒ่า
โอ้พ่อกับแม่เจ้าตอนนี้เพิ่นต่างคนต่างไปบ่
โดย
อืมอื
โดยแล้วแม่น้องเดะอยู่ไส
อๆๆๆ
เลาไปไทย
โอ้ แม่เพิ่นไปไทย
อืมแม่อยู่ไทย
ก็ถือว่าบ่ได้กำพร้าแม่
ก็แบบว่ามันก็บ่แม่นว่ากำพร้าจั่งซั้นเนาะแบบว่ากำพร้าแบบว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นำกันแบบเป็นครอบครัวเนาะ
<chuckles> บ่ได้อยู่นำเราเนาะโอ้โดย
เออๆอ๋อแล้วนี่พ่อพ่อน่ะเป็นคนทางใดน้องล่ะ
คนจำปาสัก
อ๋อก็ถือว่าอยู่ไกลกันเติบเนาะซุมื้อนี้เพิ่นติดต่อมาอยู่บ่
ก็ติดต่ออยู่บางเทื่อ
อืมอือๆๆแล้วคืออยู่กับอ่าน้องสาวแม่เฒ่าจั่งนี้ไผสิพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานาง
บ่มีนะ
บ่มีนาอ้าวกินไสซะน้องล่ะ
เพราะแม่ แม่หาเงินซื้อข้าว
โอ้ แม่หาเงินฝากมาแล้วซื้อเอา
โอ้ซื้อเอา
โดย
โดย
อ๋อซื้อแต่ละเทื่อซื้อเป็นสอบบ่ล่ะอืมกุ้มอยู่บ่นะ
ก็กุ้มอยู่
อืมกุ้มก็คือว่าแหละเนาะกินแบบมื้ออิ่มมื้อบ่หั้นแหละเนาะ <chuckles> โดยเออน้องเจ้าได้ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่นะ
ได้เข้าอยู่ แม่หาเงินส่งอยู่
อืมหากแต่เจ้าน่ะก็ได้หย่าแล้วออกแล้ว
โดย
อ๋อเออๆๆโดยโดยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นออกโรงเรียนมานี่เหิงแล้วบ่
ก็ปีปลาย ก็สองปี
โอ
อืม้
โดย
คันว่าพ่อแม่ยังบ่ทันได้เลิกหย่ากันก็สิเรียนจนจบพู้นแหล้วเนาะ
น้องเพิ่นเรียนฮอดไส
ผู้หนึ่งเรียนฮอด ม. สอง
บ่ หมายถึงตัวน้องเองหั้นนะ
อ๋อ เราเรียนฮอด ม. สี่
เรียนฮอด ม. สี่ โอ้
อืม
โดยได้
ก็ถือว่ายังบ่ทันได้จบเนาะ
โดย ได้ใบประกาศแล้วบ่
โดย
ก็ยังดีเนาะ
แม่น
<chuckles> โดย
ถ้าสมมุติว่ามีเงินมีคำก็อยากเรียนต่อก็เรียนเนาะเออเออๆๆออกมาสิได้มีอาชีพเฮ็ดหยังซั้นเฮ็ดหยังแหน่บ่
มี มีแต่เบิ่งน้องอยู่เรือนนั่นแหละ
โอ้เบิ่งน้องเอาน้องอยู่เรือน
โดย
โอ้โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หากแต่คือว่าละบ้านเรามันก็บ่มีเวียกงานเฮ็ดเนาะอืมก็ในใจน้องนี่บ่ได้คิดอยากอ่าหาหางานหาการทำบ่
ก็คิดแต่แบบแม่ให้เบิ่งน้อง
อืมน้องเจ้าจักปีแล้วนะ
ผู้หนึ่งห้าปี ผู้หนึ่งก็สิบสาม
โอ
โอ้โดย
้ ก็ถือว่ายังอยู่ในวัยเรียนเนาะอืมๆๆๆดีแล้วหลังหลายเนาะเราเป็นเจ้าเป็นลูกคนโตบ่
โดย
อ๋อเป็นลูกคนโตของพ่อแม่เนาะก็ส่ำว่าเสาหลักเป็นเสาหลักในครอบครัวเนาะอืมอือๆๆอันนี้ก็คือข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้ซื้อแม่นบ่
โดย
คันว่าเบิดได้ซั้งล่ะแม่ส่งเงินบ่ทันจั่งซี้ได้เฮ็ดได้ใด
ก็บ่ได้คิด
บ่ได้กินอืม
ก็ไคแต่น้าสาวก็เลามีผัวแล้ว
เออ
โอ้อยู่นำน้าสาวน้าเขยเนาะ
บัดเพิ่น ก็คล้ายแต่ว่าพอได้ทั้งน้าสาวน้าเขยเบิ่งช่วยกันอืมอยู่เรือนหลังเดียวกันเบิดบ่ล่ะ
บ่ เพราะแบบไปเฮ็ดเวียกอยู่เรือนน้าสาว เฮ็ดของกินอยู่เรือนน้าสาว แต่แบบคันนอนก็นอนอยู่เรือนตัวเอง
อ๋อเวลานอนนอนอยู่เรือนตัวเอง
โอ้โดย
เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็อยู่เรือนน้าสาว อืมอืมๆน้าสาวนี่ก็คือน้องของแม่บ่
โดย
โอ้โดยโดยให้พี่น้องเอ้ยอาคือน้องเรานี่ก็อายุสิบเก้าปี แบบดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในภายในครอบครัวเนาะ
เป็นทั้งเอื้อยแล้วก็แม่ให้น้องเนาะ
แม่น แม่นก็คือทางน้องนี่ก็พ่อกับแม่ได้เลิกกันอ่าสาเหตุที่พ่อแม่จะเลิกกันนี่น้องรู้อยู่ว่าเป็นเพราะหยังน้องล่ะ
โดย
ก็น่าสิจุดอิ่มตัวมั้ง
อื
บางทีก็เป็นนำพ่อเลา
ม
เลากินติดยา
โอ้
อืมอือๆๆๆก็ถือว่าอ่าสิ่งที่แบบว่าทั้งแม่นี่หวงห้ามเนาะและทั้งพ่อบ่ฟังจั่งซี้ก็มีทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปากเสียงกันแม่นบ่
โดย
โดย
ก็เลยทำให้สองคนผัวเมียแบบอ่าอดทนกันอยู่บ่ได้เนาะเรื่องที่แบบว่าไปกินเหล้าเมาสุราหรือว่าสูบหืดสูบยาแม่นบ่อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าแม่หญิงบ่มักอยู่แล้วแม่นบ่
โดย
<laughs> โดยเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทุกๆคนก็บ่มีไผมักดอกเนาะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะ
แม่นๆเป็นสิ่งที่บ่ดี
กินเหล้าเมาสุราหรือว่าสิ่งเสพติด
อ่าแม่น
โดย
อืมแบบคือทางน้องออกมาอ่าเปิดคลิปจั่งซี้น่ะเกี่ยวกับหยังน้องล่ะ
เกี่ยวกับเปิดใจหรือว่าหาคนช่วยเหลือ
อื
โอ้โดย
มอือๆๆๆๆก็ถือว่าอ่าทั้งสองอย่างเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่าอ่าผู้ใดสิช่วยเหลือว่าเรื่องเกี่ยวกับอ่าสายบุญก็เรื่องเป็นข้าวเป็นน้ำซ้ำปลาจั่งซี้บ่อ่าถ้าผู้ใดสนใจอยากโอ้อยากลมก็คุยได้จั่งซี้บ่
โดย
เออเออๆๆก็ถือว่าอายุน้องนี่ก็สิบเก้าปีเนาะก็ถือว่าพร้อมที่แบบว่าสิมีความรักหรือว่าความรักแม่นบ่ <laughs> โดยอ่าน้องหล้าเราก็ถือว่าอ่าถึงสิยังบ่ทันได้อ่าอยากเป็นแบบอ่าสร้างครอบสร้างครัวเป็นตนเป็นโตเนาะก็อยากมีความรักไว้ก่อนแม่นบ่
โดย
อืมก็ถือว่าน้องสาวหล้าเรานี่เปิดใจแหน่แล้วก็เปิดแบบอ่าทางการช่วยเหลือแหน่เนาะ
โดย
อืมถ้าว่ามีผู้ช่วยเหลือน้องอยากได้หยังก่อนก่อนแรกอะน้องหล้า
อยากได้โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์เอาแบบข้าวน้ำซ้ำปลาซี้บ่เอาบ่
ก็คันสมมุติส่งเงินมาเรื่องข้าวน้ำแหละ คันสมมุติยังเหลือก็ซื้อโทรศัพท์ เพราะมันก็สิบ่รอดแหละ
อื
อ๋อคือปัจจุบันนี้น้องบ่มีโทรศัพท์เล่นบ่หรือว่าจั่งใด
มอือๆๆ
ก็มีอยู่แต่แบบมัน มันสิตายแล้วมันหลายปี
โอ
อื
คันสมมุติ
้โดย
ม
บางทีอยากติดต่อแล้วมันตายก็บ่มีเงินแปลง
โอ้ บ่แล้วก็อยากติดต่อหาแม่หรือว่าญาติพี่น้องทางไกลเนาะมันก็สิแบบขาดๆเขินๆจั่งซี้บ่
โดย
ก็หลักๆก็คือน้องนี่ก็ถ้ามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเข้ามาก็จำเป็นก็คือข้าวน้ำซ้ำปลาแหน่แล้วก็ สุดๆตอนนี้ก็คือน้องอยากได้โทรศัพท์
โดย
อื
ข้าวน้ำก็จำเป็น
ม
โทรศัพท์ก็อยากได้เนาะ
โดย
เพราะว่ามันก็ต้องใช้ยามเวลาจำเป็นเนาะไว้สื่อสารเพราะว่า
แม่น แม่น ไว้สื่อสารทางไกลคือว่าแหละเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้อยู่นำกันกับแม่เนาะ
<chuckles> โดยโดย
โดย
อือ แล้วคือทางแม่นี่บ่ได้ฝากเงินมาเรื่อยบ่ซั้นล่ะ
ก็ฝากมาทุกเดือน เพราะว่าต้องซื้อข้าวนำ ซื้ออาหาร
อืม แต่ละเดือนเพิ่นฝากมาเท่าใดลูก
สี่ห้าพัน
อืม ก็คือว่าแหละเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใช้เงินคือว่าแหละเนาะ
โดย
มันอาจสิแบบว่า อ่า ข้าวน้ำซ้ำปลาเดี๋ยวนี้มันก็แพงแม่นบ่ ค่าฟืนค่าไฟการอยู่การกินเนาะ
โดย
ค่าเรียนน้องแหน่แม่นบ่ เออ
สอบหนึ่งนี่ก็ประมาณเท่าใดน้องหล้าช่วงนี้
เออๆ
พัน พันปลาย
พันปลายเนาะ
โอ้ โดย
อืม อืม ประมาณพันสองพันสามเนาะ ได้อยู่ประมาณนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ เออๆๆ หากแต่ว่าคำว่าเกี่ยวทั้งเปิดใจนี่ก็ คำว่าคนที่น้องอยากคุยนำเด้น้องล่ะ
เป็นหนุ่มทางใดน้อ
หนุ่มไทยหรือว่าต่างประเทศก็ได้
โอ
โอ้ เว้าแล้วก็แล้วแต่ผู้อยากโอ้อยากลมนำ
้โดย
โดย
อืม อือๆๆๆโดย
เรื่อง อั่นอายุเดะ จำกัดอยู่บ่
ก็ ก็อยากให้แบบอยากได้คนที่มีอายุหลายกว่า
อืม แบบอายุหลายกว่านี่กะได้บ่อายุจักปีน้องล่ะ
สามสิบขึ้นไปก็ได้
สามสิบขึ้นเมือเนาะ
โอ
โดย
โด้
โดย
ยโดย ถ้าว่าเอาลงมากว่าหั้นก็คือว่าย้านแบบว่าอายุส่ำกันก็ย้านความรักไปกันบ่รอดเนาะ
โดย มันย้านเกิดการผิดเถียงกัน <chuckles>
เอ อ
<chuckles>
เพราะว่า อ่า ทางน้องก็แบบว่าเห็นทางประสบการณ์พ่อกับแม่แล้วเนาะ ถึงขั้นมีลูกมีเมียแล้วก็แบบมี อ่า ลูกเต้าแล้วก็ยังมีผิดเถียงกันเนาะล่ะเนาะ
โดย
เออ เออๆๆ คือน้องเรานี่ก็อยากได้คนแบบว่า อ่า สามสิบขึ้นเมือ แล้วก็แบบเป็นผู้ใหญ่พอจั่งซี้เนาะ
โดย
อ๋อ แล้วบัดนี้คือสมมุติว่า อ่า เพิ่นคุยกับเจ้าแล้วเพิ่นมักเพิ่นรักเจ้าจั่งซี้น้องหล้า น้องสิรับได้บ่แบบนี้นะ สิบ่ตั๋วเพิ่นบ่จั่งซี้นะ
รับได้ ถ้าสมมุติแบบ กัน คันบ่คุยกันแล้วแบบเข้าใจกัน
โอ้ บ่บัดคุยเข้าใจแล้วย้านแบบว่า เออ เพิ่นซัปพอร์ตมาได้นู่นได้นี่แบบคือ อ่า น้องนี่ไร้ร่างจิตใจบางแล้ว ย้านแบบว่า เออ บ่มักเพิ่นหั้นนะ ย้านตั๋วเพิ่นหั้นนะ
ก็คุยกันไปก่อน
อืม อือ ย้านว่าแบบว่า เออ ได้ของที่เราต้องการแล้วบ่อยากคุยนำเพิ่นหรือว่าบ่อยากลมกับเพิ่นจั่งซี้หั้นนะ อ่า ถึงเราสิมัก มักหรือบ่มักเนาะ ถ้าเพิ่นให้สิ่งของเราแล้วเนาะ เราก็บ่ต้องแบบว่า อ่า ตัดขาดกับเพิ่นจั่งซี้ เราก็ต้องโอ้กับลมกับเพิ่น
อืม
ถ้าบ่มักก็เป็นอ้ายเป็นน้องจั่งซี้หั้นนะ
ก็คุยไปบอกเหตุผล่เพิ่นไปเนาะ
แม น ก็คือว่าคุยด้วยเหตุด้วยผลหั้นนะน้องหล้า
โดย บ่เอาได้แบบว่าบล็อกหนีเนาะ
อา บ่แม่นจั่งซั้นใด
แบบอั่น บ่อยากคุยน่ะ อะ ข้อยได้สิ่งที่ข้อยต้องการแล้ว
อืม ข้อยบ่อยากคุยนำจั่งซั้นจั่งซี้อะเนาะ
ข้อยบ่อยากคุยนำแล้วบัดนี้ บล็อกเพิ่นหนี อ้าว
เออ
บ่เอาแบบนั้นเนาะ
เพราะว่าเรานี่ อ่า สิ่งที่เรามาเปิดใจหรือว่าเปิด เปิดทั้งใจ เปิดทั้งการช่วยเหลือนี่เนาะ มันก็มีสองอย่างแล้วก็สองแง่สองมุมเนาะ ผู้ลางคนก็
โดย
เออ ได้สิ่งของไปแล้ว ข้อยบล็อกเจ้าถิ้ม ข้อยบ่อยากคุยกับเจ้าแล้ว ข้อยย้านเจ้ามาหาข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้มันก็เฮ็ดจั่งซั้นมันก็บ่ถูกเนาะล่ะเนาะ อันนี้เอื้อยก็อยากแนะนำเนาะ แล้วบัดนี้คันว่าเจ้าได้สิ่งของหรือว่าเพิ่นซื้อให้ด้วยแบบว่าด้วยความเสน่หา ด้วยความเอ็นดูสงสารเนาะ อ่า เราก็คุยนำเพิ่นแบบเหตุแบบผล
โดย
ถ้าเราบ่มักเพิ่นก็เราก็ค่อยค่อยบอกหรือว่าค่อยคุยกับเพิ่น แล้วก็ค่อยหาทางลงว่าเอออ้ายก็จั่งซั้นจั่งซี้ถ้าน้องกับอ้ายไปกันบ่ได้ก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องแม่นบ่ ก็บ่แม่นว่าสิตัดความสัมพันธ์ในระหว่างคนที่แบบว่าเอ็นดูสงสารเราเนาะ
โดย
โดย
ก็คือว่าเห็นมุกเห็นใจเพิ่นจั่งซี้นะน้องหล่ะ เออ เราก็ต้องคิดเห็นแบบว่าใจเพิ่นใจโตจั่งซี้เนาะ เออ คันว่าเอื้อยเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อล่ะเด้อ อันนี้ก็เอื้อยอยากแนะนำสิ่งที่ว่าสาวโสดมาเปิดใจเนาะ
โดย
เออ ผู้ลางคนก็เออได้ อ่า เปิดใจอยากได้โน่นอยากได้นี่พอได้แล้วก็แบบ อ่า บล็อกเพิ่นถิ้มอันนี้นะ
มันก็เห็นมาหลายรายแล้วเนาะ
แม่น มันก็เราก็เห็นมาหลายแล้วเราก็บ่อยากให้ อ่า เป็นรายต่อๆไปหั้นนะ
โดย
คันว่าเราสิคิดแบบว่าเออได้ของมาแล้วเราสิไปบล็อกเพิ่นถิ้มหรือว่าอิหยังนี่ก็บ่ให้เฮ็ดเด้อน้องหล่ะเด้อ อ่า คือน้องนี่ก็เห็นใจอยู่ข้าวน้ำซ้ำปลากินก็บ่มีเนาะ
โดย
โทรศัพท์สิคุยหรือว่าสิโทรติดต่อกับทางพ่อทางแม่ก็ก็ยากแม่นบ่
เริ่มสิเพแล้วเนาะ
อืม แม่นแม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นใช้มาหลายปีแล้วเพิ่นว่า
โดย โดย ก็อันนี้ก็สาวไลก็แม่นอยู่เนาะการที่ว่าเป็นแม่สื่อแบบว่าเป็นสะพานความรักนี่ก็เนาะ ก็สิ่งที่แนวบ่ดีเราก็อยากแนะนำคือเว้าแหละเนาะล่ะเนาะ
โดย แม่นเนาะ
อา ก็อย่าเครียดเอื้อยเด้อล่ะเด้อ
<laughs> โดย
โดยเนาะเราก็ย้านแบบว่าคืออ่าผู้สาวหลายๆรายเนาะที่ว่าเฮ็ดกับอ่าหนุ่มไทยหรือว่า
โดย
คนไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นคนไทยนี่ถ้าเพิ่นอ่ามักไผแล้วเพิ่นสิแบบว่ามักหั้นนะน้องล่ะ อ่า แล้วเพิ่นมักเพิ่นก็สิแบบว่าเออน้องอยากได้โน่นบ่อยากได้นี่บ่เพิ่นก็สิเอาให้ตามที่ใจเราต้องการหั้นนะ หากแต่ว่าถ้าเราบ่มักเพิ่นเนาะเราก็บอกเพิ่นด้วยอ่า
จั่งใดก็ให้เว้าความจริงเนาะ
แม่นให้เว้าความจริงแล้วก็เอาแบบว่าเอาความจริงมาเว้าหั้นนะน้องล่ะ
โดยอะ สมมุติว่าคนนี้ทักเข้ามาแล้วเราสามารถคุยกับเพิ่นได้ในฐานะใด เราก็บอกเพิ่นไปตรงตรงตั้งแต่แรกโลดเนาะ
แม่นว่าเราสิคุยนำเพิ่นในฐานะอ้ายบ่หรือว่าในฐานะพ่อจั่งซี้เนาะ
โดย โดย
ก็คุยเบิ่งหั้นนะน้องหลายเนาะบ่แม่นว่าสิได้ของที่เราต้องการแล้วตั๋วเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะเนาะ
โดย
อันนี้เราก็มันก็เสียชื่อเสียงชาวลาวแหน่แล้วก็เสียชื่ออ่าประเทศบ้านเมืองเราแหน่เนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
เอื้อยเว้านี่เข้าใจบ่
โดย
โดย เข้าใจ
เข้าใจเนาะ
<laughs>
อ่า โดยโดย
ทางเราก็อยากแนะนำน้องเนาะ
อืม แม่นแม่นเพราะว่าสิ่งที่แนวมันบ่ดีเราก็บ่อยากให้เฮ็ดหั้นนะเพราะว่าแม่นอยู่ว่าเราเปิดใจนี่เนาะก็อยากให้เอาความจริงมาเว้าแล้วก็ถ้าคุยกับเพิ่นเพิ่นคุยกับเราผู้ลางคนน่ะคุยกับน้องอาจจะบ่คิดเป็นผู้บ่าวผู้สาวก็มีแม่นบ่คิดแบบว่าเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็เพิ่นให้ด้วยความเสน่หาด้วยความสงสารน่ะจั่งซี้เพิ่นให้ด้วยความเต็มมุกเต็มใจเพิ่นก็บ่ได้หวังสิ่งตอบแทนเนาะถ้าว่าคนที่
<laughs> โดย โดย
คุยนำเรา คันเพิ่นเว้าว่าเออข้อยซื้อนู่นซื้อนี่ให้เจ้า เจ้าแลกเปลี่ยนกับจิตใจเจ้า เจ้าสิมักข้อยผู้เดียวบ่ ลมข้อยผู้เดียวบ่ จั่งซี้ก็อยากให้น้องคิดเบิ่งอีกทีหนึ่ง
โดย
ว่าอ่าให้ในฐานะหยัง
คันเรา
ให้ในฐานะแบบเอ็นดูสงสารบ่ หรือว่าให้ในฐานะแบบมีข้อผูกมัดจั่งซี้หั้นนะ น้องก็แนะนำเพิ่นไปว่าคุยกันซะก่อน คันให้แบบว่าข้อผูกมัด อยากเอาน้องไปเป็นลูกเป็นเมียแบบทั้งที่น้องยังบ่ทันได้ลมกับอ้ายนี่ก็น้องขอคิดเบิ่งก่อน เจ้าก็ต้องแนะนำเพิ่นไปจั่งซั้น
โดย
โดย
เนาะ
คันเรารับในข้อที่เพิ่นเสนอบ่ได้
แม่น
เราก็บอกเพิ่นไปตร่งตรงเนาะ
แม น อืม
โดย
คันว่าเพิ่นเสนอมาแบบสิเอาของนู่นหรือว่าจั่งเช่น อ่า เฮ็ดห้องน้ำบ่ ซื้อโทรศัพท์ ซื้อมอเตอร์ไซค์เนาะ ถ้าเพิ่นให้เจ้าแบบว่าเออข้อผูกมัด ข้อยเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนู่นให้เจ้า เจ้าต้องเป็นลูกเป็นเมียข้อย คบกับข้อยผู้เดียว ข้อยยื่นเสนอให้จั่งซี้
โดย
คันเจ้ากะว่าสิเอาเพิ่นได้ เจ้าก็รับข้อเสนอเพิ่นก็เฮ็ดให้ได้ดังที่เจ้ารับปากเพิ่นน่ะ
อืม
แบบนั้นก็ถือว่าเป็นสาวแบบว่าโอเค แบบเปิดใจตรงเลยแบบนั้นน่ะ
อืม
โดย
อ่า เข้าใจที่เอื้อยเว้าเนาะล่ะเนาะ อืม โดยให้พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เราก็อยากเด็กนำแนะนำเด็กน้อยเนาะ
<chuckles> เสียงเพลงซะหลาย <chuckles>
ถ้ามัน <laughs> บ่เป็นหยัง ถ้ามันบ่จริงเราก็บ่อยากให้เว้าหั้นนะแฟนพี่น้องเอ้ย อืม โดยโดยหากแต่ว่าคนที่น้องอยากคุยอยากโอ้อยากลมนี่ก็แน่ๆก็เป็นทางใดก็ได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
โอ้ อือๆแบบเรือนชานลานแป้นน้องนี่ก็หลังใหญ่อยู่บ่ล่ะ
ก็ง่ายอยู่ ช่วงที่พ่อแม่แบบยัง ยังแต่งกัน ยังคบกันอยู่ก็
ยังพ่อแม่ยังอยู่นำกันเนาะ
ก็ หา หาสร้างเรือนช่วยกัน แต่
โดย
อืม
ดินนี้เป็นดินป้า
โอ้
อ๋อ บ่อนเจ้าปลูกเรือนปลูกหยังอยู่น่ะเป็นดินของป้า เป็นดินของเอื้อยแม่เจ้าบ่
อืม เลาให้แบบมาสร้างเรือนหั้นนะ
อ๋อ เว้าแล้วก็อาศัยอยู่นำป้าท่า
โดย
เจ้าน่ะบ่มีที่เป็นของเจ้าเองบ่
โดย
บ่มี อืม อือๆ
คือเรือนของน้องนี่ก็เป็นเรือนดินบ่หรือว่าเรือนไม้
เรือนดิน
โอ
เรือนดินหาก้แต่ก็
โดย
ส่ำอยู่บ่เรือนหลังอันบ่อนอยู่เดี๋ยวนี้
ส่ำ
ส่ำกันบ่
โดย
อ๋อ หากแต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ได้อยู่ดินของตัวเอง อ๋อ
โดย
อือๆ อ้าวแล้วบัดมื้อมื้อใดมื้อหนึ่งที่แบบว่าป้าบ่ให้อยู่แล้วสิไปอยู่ไสบัดนี้
ป้าเลาก็บอกกับลูกเลาว่า แบบคันสมมุติเลาบ่อยู่ก็อย่าไล่ อย่าไล่ อั่น พี่น้องออกเด้อ เลาก็ว่า
อืมก็คือว่าให้อยู่ถ้าสามีที่อยู่ใหม่เนาะ
โดย
โดย
อ๋อ สิเป็นจั่งใดก็อดเอากันว่าซั้นซะเนาะ
จั่งใดก็ จั่งใดก็คือได้ปลุกแล้วเนาะ
อืมอือๆ
ก็คือสมมุติว่ามีเงินมีคำก็คือสิ เพิ่นเอิ้นอิหยังสาวไล
อ่า มีเงินมีคำก็คือแบบว่า
โยนเอาเลยบ่หรือว่าจั่งใด
โยนแบบว่าซื้อต่อจั่งซี้นะ คือคือสิแบบนั้นแม่นบ่สมมุติว่าต่อไปเนาะ
โดย แม่น เพราะว่าเรือนเพิ่นก็ได้ปลุกได้สร้างขึ้นแล้วเนาะ คันสิว่าให้ม้างไปเฮ็ดหม้องใหม่ก็
อืม ต้องได้ทุบได้หยังนะว่าแล้วก็เนาะ
มันต้องได้ทุบ เครื่องของก็ต้องเสียเนาะ
อืมอือๆๆ
โดย
อันเรือนที่บ่อนเจ้าอยู่น่ะก็เป็นเรือนพ่อกับแม่เฮ็ดนำกันบ่
โดย
อ๋อ
แต่เฮ็ดก็ยังบ่แล้วปานใด
ยังบ่แล้วปานใดบ่
อือ
ก็ถือว่ายังบ่ทันแล้วคัก หากแต่ก็อยู่พอซนแดดซนฝนไปก่อน
โดย
เออ โดยโดยเนาะโอ้ก็เห็นมกเห็นใจน้องเพิ่นอยู่หักแต่ก็อ่ามื้อก็สมมุติว่าอีกอีกบัดหน้านี่เอื้อยอยากมานี่เอื้อยอยากขอไปถ่ายคลิปหรือว่าไปเบิ่งเรือนชานเจ้านี่ได้บ่น้องล่ะ
ไปเบิ่งเรือนเบิ่งซานนั่นได้บ่ <chuckles>
ก็
อนุญาตอยู่บ่
ฟังเบิ่ง
ต้องไปถามแม่หรือว่าถามน้าสาวบ่
แถมพ่อเฒ่าเลาบ่มักความวุ่นวายหั้นนะ
อืม โอ้ทางผู้เฒ่าแบบว่าบ่มักคนหลายจั่งซี้บ่
อ๋อโดย
โดย
โดย
โอ้โอ้ๆๆๆเข้าใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คนเฒ่าเนาะอาจสิอยากอยู่เงียบว่าซั่นซะเนาะโดยโดยโดยอืม
<chuckles> บางทีเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจซ้ำเนาะว่าการที่
อืม
ถ่ายคลิป การที่เปิดใจแบบนี้มันคือหยังเนาะสาวไล
โดยผู้ลางคนก็ยังบ่เข้าใจ
แม่น แบบผู้เฒ่าเขาแบบนิสัยแบบโบราณแหน่
อ๋อ
โดย
บ่แล้วก็คนเฒ่ารุ่นแต่กี้ก็ยังแบบอ่านับถือยุคเก่าอยู่นะเนาะยุคเก่ายุคโบราณเนาะน้องหล่ะเนาะก็ยังบ่ทันได้อ่ารับสิ่งใหม่ๆว่าซั่นซะเนาะเออโดยโดยโดยคำว่ามีคนอยากร่วมนำเจ้าแบบทางติดต่อจั่งซั้นจั่งซี้เดะซะมันสิไปทางใดบัดนี้
โดย
ได้แต่เฟซกับเบอร์เท่านั้น
ได้แต่เฟซกับเบอร์
LINE แบบมันโหลดบ่ได้
อ๋อ
LINE น่ะโหลดบ่ได้บ่
โดย
อืมคือคือเฟซเจ้านี่ชื่อว่าแนวใดน้องหล่ะ
ชื่อว่าขนมจีน
เป็นภาษา
ภาษาไทย
เป็นภาษาไทยเนาะ
ขนมจีนบ่ อ๋อชื่อเฟซชื่อขนมจีน
ขนมจีน แบบ แบบพิมพ์ติดกันเลยบ่ บ่ได้มีเว้นวรรคบ่
ติดกันเลย
โอ
อ๋อ้
โดยเนาะ
อืมบ่แล้วก็ชื่อเฟซนี่ขนมจีนอ่าเบอร์โทรเด้น้องหล่ะ
จื่อบ่ได้ว่านั้นหั้น
จื่อบ่ได้บ่
<chuckles> น้องเพิ่นจื่อบ่
โดย
อ๋ออ่าบ่เป็นหยังเนาะก็ไว้เอาเอาเป็นหลังไมค์เนาะเบอร์โทรเนาะก็บอกแต่เฟซชื่อว่าขนมจีนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฟซน้องเพิ่น
ได้ โดยอะ
ถ้าผู้ใดอยากคุยก็ลองเมมเข้าเนาะเป็นภาษาไทยเนาะ
ลองค้นหาเบิ่งเนาะ
อ่าแล้วก็คำว่าเห็นก็คือว่าแหละให้น้องเบิ่งโทรศัพท์ก็รับเป็นเพื่อนเพิ่นนำเด้อล่ะเด้อ
ชื่อเฟซ
โดย
อั่น
โดย
ขนมจีน บางทีนี่เนาะ การที่ค้นเข้าไปนี่
อืม
รูปโปรไฟล์นี่มันต่างกัน เพิ่นก็สิบ่รู้ว่าเป็นคนใดนะ น้องใช้รูปโปรไฟล์แบบใดน้องหล้า
ก็
เป็นรูปเจ้าเองบ่
แม่น ใส่
อืม
ใส่เสื้อสีแดงแบบ
รูปโปร
นั่ง นั่งอยู่แล้วก็ใส่แว่น
โอ้โดย อะพี่น้องเอ้ย
อ๋อแบบใส่เสื้อสีแดงนั่งแล้วก็ใส่แว่น
ฟังไปนำกันเนาะ
แว่นสีขาวบ่
โดย
อ๋อโดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<chuckles> แสดงว่าสาวไลเพิ่นเห็นแวบๆเด้อนี่เนาะ <chuckles>
บ่สาวไลก็บ่เห็นดอกหักแต่ผู้สาวส่วนหลายเขาสิมักใส่แว่นสีขาวแบบขอบ้ขาวน่ะน้องล่ะอ่าช่วง
โอ โดย จินตนาการเพิ่นสูงเนาะ <chuckles>
<laughs> เออช่วงนั้นแบบคนกำลังฮิตแว่นสีขาวเด้แบบว่าขอบสีขาวเด้เนาะอา
โอ้ โดย
โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เว้ากับแม่นายนภานี่บ่ทันสมัยนำหมู่เดะ <chuckles>
โดยอันนี้ก็แค่คาดเดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าเป็นจริงหรือบ่จริงหากแต่น้องเพิ่นว่าแม่นเนาะ
โดย แม่น <chuckles>
อืมอืมๆๆโดยเปิดใจในครั้งนี้เนาะก็อยากให้อ่าน้องคบหาดูใจกันเบิ่งเด้อล่ะเด้อก็บ่แม่นว่าสิทันได้ทันคุยแล้วสิตัดสินใจโลดมันก็บ่แม่นเด้ออีหล่าเด้อ
คุยกันไปก่อน
โดย ก็คุยกันไปศึกษากันไปเบิ่งเนาะ
อ่าก็คุยกันแม่นคุยกันแบบว่า อ่าในระหว่างคนสองคนนั่นแหละล่ะเอ้ย คือทางเอื้อยนี่ก็บ่ฮู้ว่าน้องกับเพิ่นคุยกันหยังแน่นะ
บ่รู้หยัง <chuckles>
ได้แต่ว่าเออมาถามหรือว่ามาแนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะว่าความรักน้องนี่ไปฮอดไสแล้วฮอดขั้นใดแล้ว
โดย
กะว่าคบกับคนนี้โอเคบ่ตรงโป๊ะบ่ประมาณนี้นะ เอื้อยก็ได้แต่มาแบบว่า เออถามเล็กๆน้อยๆเนาะหากแต่เรื่องในระหว่างคุยกันเรื่องในใจคนสองคนนี่เอื้อยก็บ่ฮู้นำแม่นบ่ เอื้อยก็บ่ได้คุยนำอีกหั้นนะ
โดย
<laughs> เออมันก็ขึ้นอยู่กับอ่าสองคนคุยกันนั่นแหละเนาะเรื่องความรักก็ได้ บ่แม่นว่าสิอ่าเปิดใจให้แล้วสิเอาอันทางเราเข้าไปคุยนำจั่งซี้มันก็บ่แม่นความรักแหล้วเนาะ มันก็จักหน่อยสิว่าเหมารวมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยโดย
<chuckles>
อาเนาะป้าจั่งใดก็โอเคแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โดย
ฟ้าวอยู่บ่อีหล่ะ
เราไปซักเครื่อง
โอ
ฟ้าวไปซักเครื่อง
้น้องเพิ่นสิไปซักเครื่อง
เครื่องหลาย
โอ้ซักมือบ่
ต่อเนาะพี่น้อง
โดย
อ๋อบ่มีเครื่องปั่นบ่ลูก
อือ
บ่มี อ๋อแต่ละมื้อต้องใช้มือยองจั่งซี้บ่
โดย
อ่าจักโมงแล้วบัดนี้
<laughs> ก็ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงสองชั่วโมงได้อยู่บ่
เครื่องนี่ก็ทั้งมีทั้งเครื่องเจ้าของแล้วก็เครื่องน้องบ่
โดย
โอ
อืมว่าแล้วก็น้องนี่รับผิดชอบเบิดนะเนาะ
้โดย
นับตั้งแต่เสื้อผ้าแนวอยู่แนวกิน
โดย
ต้องเป็นคนดูแล น้องนุ่งแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
ก็คือเว้าแหละเนาะ
อ๋อ
เพิ่นก็เป็นทั้งเอื้อยแล้วก็ทั้งแม่ให้น้องหั้นนะ
อื มๆๆๆๆเห็นใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลาก็คือว่าแหละเนาะมื้อใดมีก็กินมื้อใดบ่มีก็อดล่ะว่ะคือเราเว้าหั้นแหละ <laughs> เออ
โดย โดย จั่งใดก็สู้สู้เด้อเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้ <chuckles>
สู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ โดยมีหยังก็ อ่า มีน้องกันจักคนก่อนล่ะ
สอง
สอง หากแต่ว่าลูกของพ่อกับแม่เจ้านี่มีกันสามคนเนาะทั้งเจ้าแล้วก็เจ้ามีน้องสอง อืมอืมๆ ก็ถือว่ามีกันแค่นี้ก็มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยบอกค่อยสอนน้องเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
ก็มีหยังอดออมเอากันหั้นแหละเนาะ
โดย
แนวใดก็พ่อกับแม่เราก็ได้ปะหย่ากันแล้วหั้นนะเราก็ บ่อยากอั่นทำร้ายน้ำใจน้องหั้นนะมีหยังก็ค่อยบอกค่อยสอนคือว่าแหละเนาะ คือเจ้าก็เป็นลูกคนโตเนาะ
เพราะว่า โดย เพราะว่าน้องอายุห้าปีนี่ก็วัยกำลังดื้อเนาะ
อืม
โคตร
แม่น
โดย
ดื้อ <laughs> ตีกันคุมื้อกับเอื้อยคนกลางนะ
ดื้อบ่ บ่ เอ
โอ
อ
้
ตีกันแล้วแต่ละมื้อน่ะเจ้าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ร้ายแต่มันบ่ฟัง
ร้ายแต่บ่ฟัง
<chuckles>
โอ้คือว่าแหละเนาะอาจจะแบบว่าเด็กน้อยน่ะอาจสิบ่ย้านเอื้อยบ่ย้านหยังถ้าว่าพ่อกับแม่อยู่นำกันนี่ก็คือสิย้านอยู่แม่นบ่
มันก็เป็น มันก็เป็นธรรมดาของเด็กน้อยเนาะ <chuckles>
อืม ก็คือว่าแหละ
ก็จะมีผิดเถียงร้ายกัน
<laughs> เด็กน้อยกำลังวัยดื้อเนาะมันก็สิแบบ
โดย
เออซนแหน่บอกหยังบ่ฟังแหน่แม่นบ่อีหล่ะ
โดย
เออๆๆก็บ่เป็นหยังหลายอดออมเอากันเด้อเอื้อยเป็นกำลังใจให้
<chuckles>
โดยอาจั่งใดก็น้องเพิ่นสิพามาซักเสื้อผ้าเนาะ
โดย
เราก็สิได้จบคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ
อ่าก็ไว้พ้อกัน
มื้อหน้ามื้อใน ก็สิแวะเข้ามา
พู้นแหละ มื้อหน้ามื้อในก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามถามข่าวคือเก่าเด้อล่ะเด้อเนาะ
เยี่ยมยามใหม่ โดย <chuckles>
มารอบหน้าสิเจอกันอยู่ไสเด้บาดนี้ ฮะ อยู่เรือนบ่คือว่าอยู่จุดเก่า
อยู่จุดเก่าก็ได้ แบบพ่อเฒ่าเลาบ่อยากให้คนหลาย อันหลาย
อืมอือ
โอ
ๆ ๆ ๆก็ถือว่าอยู่จุดเก่าเนาะ
้โดย
อยู่ที่เก่าที่เดิมหม้องนี้เนาะ
โดย
โดย โดย อา จั่งใดก็บ่รบกวนแล้วบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย เราก็สิได้ อ่า จบคลิปกับน้อง น้องหยังเกาะน้องหล้า
จีน
น้องจีน
น้องจีนเลยเนาะ ก็ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อ อา จั่งใดก็กลับก่อนเด้อน้องจีนเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดีน้องจีน
โดยอ่ะ สบายดี
โดย บ๊าย โดย
โดยเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่ในนภาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ และก็บ่ข้ามโฆษณา โดยสำหรับคลิปนี้แม่ในนภาก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ แม่ในนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี